ก็ผมเป็นเชฟ แม้แต่เวลาที่เสี่ยงแบบนี้ก็คิดแต่เรื่องอาหาร
โอ้
อะไรหยดใส่
โอ้ย
นี่คือสวรรค์เหรอ ไม่ใช่นี่หว่า
นี่มัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พระมเหสีพระองค์จะเสด็จไปที่ใดเพคะ อะไรเนี่ยน่ากลัวใช่ไหม
งั้นก็เป็นไปได้อย่างเดียวก็คือ วิญญาณของฉันย้อนเวลามาสิงร่างผู้หญิงคนนี้ จะต้องลองให้หมด ฉันจะต้องกลับไป
พระมเหสีเอาหัวออกมาเถิดเพคะ
พระมเหสีฝ่าบาททรงรับสั่งเข้าเฝ้าพะยะค่ะ
ฝ่าบาท
ไม่จำเป็นต้องเขินอายหรอกวันพรุ่งนี้เราก็กลายเป็นสามีภรรยาแล้ว
พรุ่งนี้เหรอ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง